ตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่กับคุณนะคะ คนที่นิ่งเงียบอยู่ตอนนี้เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณ เป็นการ random เล่าเรื่องไพ่นะคะทุกคน สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ เข้ามาแล้วนะคะฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมที่อยู่ในประเทศไทย ทวีปเอเชียยุโรปทุกท่านนะคะ ที่มีใจรักนะคะ การดูดวงดู random ดู pick a card นะคะ ทุกคนนะ ฝากกด subscribe นะคะ กระดิ่งกิ้งก้างเป็นกำลังใจนะคะ กดแชร์ กดติดตาม กดไลค์ให้กันด้วย การ random นะคะ เป็นการ random เล่าเรื่องไพ่ตรงหรือไม่ตรงใจใครก็ได้นะคะ คนที่นิ่งเงียบ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณตอนนี้ เป็นการ random เล่าเรื่องไพ่นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ดูได้ในคนที่เกิดทั้ง7วันและ12ราศีนะคะ คนที่อยู่ในประเทศไทยเอเชียที่รักการดูดวงดู random เห็นไลฟ์นี้นะคะ หรือเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ พลังงานนี้เป็นของคุณค่ะนะคะ ใช้วิจารณญาณนะจ๊ะในการรับชมรับฟังค่ะนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ คนที่นิ่งเงียบนะคะ จริงๆแล้วเขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ ใช้วิจารณญาณนะจ๊ะในการรับชมรับฟังคนนี้ทำงานเนาะมีความเป็นอีโก้ค่อนข้างสูงมาก แล้วก็ชอบเครียด ชอบคิดเองเออเองอะเครียดแล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูง ไม้เท้าที่กำลังพันไปพันมางาน6-7งานเนี่ยนะคะ อารมณ์ร้อนนะคะ อารมณ์ร้อนแล้วก็ทำอะไรเนี่ย มีความเชื่อมั่น 100% สำหรับตัวเองว่าตัวเองจะต้องทำได้นะคะ เป็นคนเชื่อมั่น เป็นคนที่มีความอีโก้ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดอะไรที่ไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเขาหรอก การที่เขาเนี่ยไม่ได้คิดเหมือนคนอื่นเนี่ย มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาน่ะเหนื่อยกับบางเรื่องหรือบางสิ่งที่เขาเป็นณปัจจุบันนี้นะคะ ณ ปัจจุบันนี้มีบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในใจของเขาเยอะแยะมากนะคะ ที่เขาอยากจะพูดหรืออยากจะบอกหรืออยากจะพรั่งพรูออกมา แต่ว่ามันก็ติดปัญหาอยู่หลายปัญหาเช่นกัน ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่เขาเป็นแบบเนี้ย มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาอะก็เหนื่อยนะคะ เพราะเขาเป็นคนคิดเยอะ คิดมาก คิดเยอะแยะมากมายในเรื่องราวที่เขาเป็นเนี่ยนะคะ แล้วก็เวลามีเรื่องราวอะไรนะเขาจะไม่ค่อยพูดกับคนอื่น เขาจะนิ่งเงียบ แล้วก็ความที่เขาเป็นเขาอะจะไม่โวยวายกระตู้ฮูแต่ใจร้อนนะ คิดแล้วตัดสินใจเลยคนนี้ธาตุไฟใจร้อนค่ะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ใจร้อนอาทิตย์เสาร์จะใจร้อนมาก คิดไปเรื่อย ทำคิดแล้วทำเลยจะไม่พูดให้คนใกล้ชิดหรือคนใกล้ตัวลำบากใจหรือไม่สบายใจ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ ถ้าเขาจะปริปากพูดอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เขาจะต้องทำงานเสร็จก่อนไหม เพราะตอนเนี้ยคนคนนี้นะ มีภาวะการที่เครียดแล้วก็รู้สึกว่าต้องทำงานหรือโปรเจกต์ที่จะต้องทำเนี่ยมันยังไม่สำเร็จ เขาก็เลยรู้สึกว่า มันรู้สึกเครียดเนาะไม่อยากที่จะเอางานหรือนำผลกระทบไปหาใคร เขากับคุณเนี่ยคบกันเหมือน ยังไม่ได้เปิดเผย ยังไม่ได้ชัดเจนคบรู้ว่าคบอยู่สองคน คนรอบข้างยังไม่รู้เลยว่าคบ ซึ่งคนที่เหนื่อยก็คือตัวคุณเนาะนะคะ คนที่เหนื่อยก็คือตัวคุณ เวลาคุณพูดอะไรเขาก็จะไม่มีเอฟเฟกต์ <laughs> หรือมี contact อะไรกับคุณ เพราะว่าเขาจะนิ่งเฉย แล้วก็รู้สึกว่า ตัวคุณเองจะรู้ว่าตัวคุณเป็นอากาศเวลาคุณพูดอะไรเขาก็จะ อืม เออ ใช่อะไรแบบเนี้ย ซึ่งถ้าเป็นคู่รักบางคู่ก็จะมี contact เออใช่จ้า ดีจ้า โอเคจ้าคนนี้แบบทำเลย โอเค อะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นลักษณะแบบนี้คุณก็จะไม่ค่อยชอบ คุณอยากให้เขามีส่วนร่วมในความคิด มีส่วนร่วม contact หรือให้คำปรึกษาที่ดี คุณก็ย้อนกลับมาคิดว่าเวลาคุณเดือดร้อนอะทำไมเขาไม่อยู่เคียงข้างคุณ หรือเขาไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาให้คุณได้ แต่ทำไมเวลาเขาเดือดร้อนอะคุณอยู่ทุกช่วงทุกตอนที่เขาเป็น ฉะนั้นแน่นอนค่ะ บางช่วงบางตอนหรือบาง สิ่งที่เป็นอยู่เนี่ยมันก็รวมไปถึงบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นหรือมุมอีกมุมหนึ่งที่มันสะท้อนหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิด เพราะว่ามันมีบางมุม มันจะเห็นถึงความเป็นห่วงเป็นใยคุณรู้สึกเหนื่อยใจกับเขาที่ผ่านมา รู้สึกเบื่อกับความรักครั้งนี้ หรือรู้สึกว่าไม่อยากเป็นแบบนี้แล้ว อยากมีตัวตนบ้าง อยากมีตัวตนบ้าง อยากมีอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันเนาะ แล้วก็อยากที่จะเปิดเผยให้คนอื่นได้รับรู้ว่าจริงๆ ฉันก็เป็นแบบนี้ได้เช่นกันนะคะ ไม่อยากเป็นอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบ เหนื่อยในกายยังพอทนแต่เหนื่อยใจเนี่ยมันรู้สึกว่าท้อมากๆ กับเขาคุณเหมือนอากาศ คุณจะคิดแบบนี้เลยแต่ตัวเขาไม่ได้คิดแบบนั้นนะ ที่เขานิ่งเงียบนะเพราะเขามีเรื่องให้คิดที่ตัดสินใจ ซึ่งบางเรื่องนะเขาก็ไม่ได้อยากจะพูดบอกให้คุณได้รับรู้หรือให้ฟังหรอก มันเป็นอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบ บางทีก็เหนื่อยหรือก็เบื่อ คือเหมือนตัวเขาเองก็ดาวตัวเอง หรือก็ไม่โลกส่วนตัวเยอะจะไม่ค่อยอยากพูดให้ใครได้รับรู้ อยู่ๆเฉยๆก็คุยกันหรือคุยไม่ถูกคอเนี่ยก็นิ่งเงียบไปเลย <laughs> นิ่งเงียบหายไปกลางอากาศ แล้วพอดีๆขึ้น ก็จะมาคุยกับคุณอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นการตั้งรับไม่ทันของคุณใช่ไหม แน่นอนค่ะ คนที่นิ่งเงียบเฉยเนี่ยไม่ใช่เขาไม่มีความรู้สึก เขาก็มีความรู้สึกของเขา แต่ไอ้ความรู้สึกของเขาบางความรู้สึกเนี่ย มันไม่พูดไง มันไม่ได้อธิบายให้คุณได้เข้าใจว่าตอนเนี้ยชั่วโมงเนี้ยเขาเป็นแบบนี้นะ หรือเขาอยากจะพูดอะไรให้คุณได้รับทราบฟังเนี่ย เขาก็ไม่ได้มาอธิบายให้คุณได้ฟังว่า เอ้ย จริงๆแล้วเขาเป็นแบบนี้ เขาไม่ได้เป็นคนที่ไม่มีความรู้สึกนะ เขาก็เป็นคนที่มีความรู้สึกเช่นกัน แต่เขาไม่แสดงออกหรือไม่พูดให้คุณได้รับรู้หรือให้คุณได้ฟังแค่นั้นเอง แน่นอนค่ะ การที่คนบางคนหรือการที่เขาจะเจอปัญหาอะไรบางปัญหาแบบเนี้ย มันก็มีหลายอย่าง ที่ตัวเขาเองอะเก็บกดทางความรู้สึกหรือคือเขาอยากจะทำอะไรให้มันได้อย่างใจแต่ไม่พูดออกมาอย่างเงี้ย คนรอบข้างหรือคนใกล้ตัวโดยเฉพาะคุณก็จะไม่รู้ถึงปัญหานั้น ณ ช่วงนี้เขามุ่งเน้นทำแต่งาน ไม่ได้โฟกัสอะไรใดๆทั้งสิ้น นอกจากงานและเงิน มีหนี้บางส่วน มีงานบางส่วนที่เขาต้องรับผิดชอบ หรือมีบางอย่างที่เขาต้องรับผิดชอบนะ เขาอยู่ในสภาวะที่นั่งลำบาก เขาอยู่ในสภาวะที่คนอื่นก็เป็นอย่างเขาไม่ได้ และเขาก็ไม่สามารถให้คนอื่นเป็นอย่างเขาได้เช่นกัน เพราะว่าตัวเขาเองอะมีบางมุมหรือมีบางสิ่งที่มันสะท้อนแล้วมันมองเห็นภาพอย่างชัดเจนว่าตัวเขาเนี่ย จริงๆแล้วตัวเขาเป็นคนที่รับผิดชอบ เป็นคนรับผิดชอบค่อนข้างเยอะ เป็นคนที่โฟกัส คือเขาพยายามที่จะโฟกัสใช่ไหม แล้วก็พยายามที่จะทำอะไรให้มันสำเร็จโดยที่ตัวเขาเองอะอยากจะพูด อยากจะบอก อยากจะอธิบายใจความความรู้สึกให้เข้าใจในมุมมองหลายมุมมองหรือหลายสเต็ปในบางช่วงบางมุม หรือบางตอนที่มันเป็นน่ะ เขารู้สึกว่าตัวเขาอยากจะพูด อยากจะอธิบายอะไรให้กับใครสักคน หรือคนใกล้ชิดนะคะ มันก็จะเป็นการยากมากที่ในมุมที่เข้าใจ แต่ตัวคุณน่ะคุณรู้ตัวดีว่าที่เขาเป็นแบบนี้เพราะอะไร บางครั้งคุณก็เหนื่อยกับการที่คุณต้องมาเฝ้าตามเขาเป็น GPS ตอนนี้คุณเหมือนตัวคุณลอยลำอยากจะทำอะไรเพื่อตัวเองบ้าง เหมือนคุณตื่นรู้ตื่นเห็นทางด้านจิตวิญญาณของคุณหรือสิ่งที่คุณเห็นตอนนี้มันเหมือนแบบ คุณอยากจะ ไหนอยากจะทำงานของคุณ ไม่อยากที่จะคิดเรื่องของเขาแล้ว ไม่อยากที่จะสนใจอะไรเกี่ยวกับเขาแล้วเพราะคุณรู้สึกเหนื่อยกับสิ่งที่มันเป็นหรือเจอ คุณรู้ว่าบางสิ่งบางอย่างนะมันก็ไม่ถูกเนาะที่คุณจะมานั่งเฝ้าเขาอะไรเป็นแบบนี้ ด้วยความรักไงที่คุณมีให้เขาตลอดไง ความรักความเมตตา ความหวังดีหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างที่มันเป็น มันก็เลยรวมไปถึง สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเขาเองด้วยค่ะ นะคะฉะนั้นแน่นอน ไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวเขาอะ เขารับรู้ มาตลอดว่า ตัวเขาอะ ไม่ได้น่ารักกับคุณหรือทำให้คุณอะ ค่อนข้างที่จะมีมุมที่มันแตกต่างกว่าคนอื่น ถ้าเปรียบเทียบความรักกับคนอื่น คู่คนอื่นกับคู่คุณอะคู่คุณอะเหมือน ถนนที่มันเป็นลูกรังอะขรุขระ หรือไม่ก็เส้นตรงกราฟเส้นตรงไปเลย แต่คนอื่นเนี่ยมันมีหวือหวาอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นข้อเปรียบเทียบของคุณแหละ เมื่อก่อนหน้านี้คุณก็จะไม่ได้ค่อยเปรียบเทียบกับเขาหรอก แต่พอคุณเจอเยอะๆอะคุณลง detail ทางด้านเรื่องความรักมากเกินไป คุณก็เลยรู้สึกว่า บางทีน่ะ ก็ดีเหมือนกันนะที่เขานิ่งเฉยไปหรือที่เขาเงียบไปอะ มันก็เลย ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณอยากที่จะโฟกัสตัวเองให้มันมาก คุณอยากที่ จะอยู่กับตัวเองให้มันมาก แล้วคุณก็อยากที่จะรู้สึกรักตัวเองให้มันมากกว่านี้ เพราะที่ผ่านมาคุณรักเขามากเกินไป คุณน่ะเป็นคนที่มี energy หรือมีพลังงานที่มันดี เป็นคนที่มีพลังงานดี เป็นคนที่มี mindset หรือมีทุกอย่างที่มันดีหมด แต่คุณเป็นคนใจบอบบาง ฉะนั้นการที่คุณเป็นแบบเนี้ย มันไม่มีใครช่วยคุณได้นอกจากตัวคุณเอง เขาเงียบไปเนี่ย มันไม่ใช่เป็นข้อเสียหรืออะไรของคุณนะ มันเป็นข้อดีของคุณที่ได้เห็นและคิดทบทวนตัวเอง ตอนนี้คุณกำลังทบทวนตัวเองอยู่ว่า คุณจะต้องทำยังไงกับในความรักครั้งนี้ เพราะดูสิ ธาตุไฟขึ้นเยอะมากเลยธาตุน้ำมี แต่ก็ยังลังเลนะทั้งเรื่องความรักยังจะมุ่งเน้นไปอยู่ แต่ก็ยังเหมือนแบบตัวเองยังไม่สุดกับทางนั้นเรื่องความรักอะตัวเขาเองแล้วก็มุ่งเน้นทำแต่งาน เหมือนเขามีหนี้ที่ต้องจ่ายมีภาระหนี้สินมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องจ่ายหรือต้องทำ นะคะ ตอนนี้เขากำลังเหม่อลอย บางมุมเขาก็เหมือนเด็กที่กำลังคิด บางเรื่องที่มันอยู่ในใจ เก็บความรู้สึกไว้ ใช้ความนิ่งเพื่อสยบปัญหาบางปัญหา เขาคิดว่าไอ้ปัญหาที่มันแก้ไม่ได้อะ เขานิ่งดีกว่า เขาเฉยดีกว่า แต่จริงๆอะเขาค่อนข้างที่จะคิดผิดแหละ ที่เขานิ่งเฉยเนาะ การนิ่งเฉยมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ทางด้านความรู้สึกหรือความรักสักเท่าไหร่ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาน่ะ ก็เป็นคนที่เคร่งเครียดนะ ในมุมมองที่เห็นเขาก็เป็นคนที่เคร่งเครียด หรือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีอะไรที่มัน เหมือนแบบ อยากที่จะเดินทาง อยากที่จะโฟกัสหรือจะทำอะไรเงี้ย ก็อยากที่จะทำมันให้มันดีที่สุดในตัวเขาเองนะคะ เนาะเนี่ย คิด อยากที่จะทำอะไรบางอย่าง คิดเหมือนกันทางด้านเรื่องความรัก แต่ก็ยังไปไม่ถึงอยู่แดนไกลกันไหมได้ เป็นความรักที่มันรอคอยกันน่ะ คนสองคนกำลังรอคอยกันอยู่ในแรนดอมนี้ แล้วเขาก็ทำงานเยอะ เขาแทบจะไม่ได้สนใจ เขานิ่ง ในความรู้สึก ว่าเขานิ่งหรือเขาเฉยเนี่ย นะคะ เขามีเรื่องต้องให้คิดเยอะ The World The World เนี่ยมัน part ของ The World เนี่ยมันเหมือนแบบ เขามองคุณเป็นสิ่งที่สวยงามและมหัศจรรย์สำหรับชีวิตเขามากนะจริงๆ The World ไพ่ใบนี้มันบ่งบอกถึงการที่ตัวเขาและตัวคุณเนี่ยได้เจอกันหรือจอยกันหรือทางด้านความรู้สึกที่มันดีขึ้น เขาอยากที่จะสัมผัสไออุ่นความรักของคุณ อยากที่จะบอกกับคุณว่าตัวเขาเองอ่ะจริงๆแล้วว่าเขาก็รู้สึกดีกับคุณนะ เขาไม่ได้แย่กับคุณสักเท่าไหร่หรอกแต่ที่เขาเลือกนิ่ง เขาไม่อยากให้ปัญหามันเกิดขึ้นเยอะ เพราะตัวเขาเองเขารู้ว่าเขาเป็นคนอารมณ์ร้อน ถ้าเขาพูดอะไรไปคุณก็จะรับคำพูดหรือปาก skill ปากเขาไม่ได้เขาเป็นคนพูดตรง นะคะ เขาเป็นคนพูดตรง เขาเป็นคนที่ บางครั้งความตรงของเขามันก็ทำให้เขาเหนื่อยกับสิ่งที่มันเป็นอยู่ตรงนี้ เขาไม่อยากให้คุณรับรู้ถึงปัญหาเรื่องบางเรื่องหรือสิ่งบางสิ่งที่เป็น เขาอยากให้คุณเข้าใจว่าที่เขาเป็นอยู่ตรงเนี้ย เขาก็รู้สึกได้เหมือนกัน ไม่ใช่เขาว่าเขารู้สึกไม่ได้ เขารู้ว่าคุณนั้นเหนื่อยกับเขามาก เขารู้ว่าคุณต้องการหรืออยากให้เขาเปิดใจ กับคุณ แต่บางมุมเขาก็ทำให้คุณได้ บางมุมเขาก็ทำไม่ได้อย่างเงี้ย เขาก็ต้องขอโทษ บางทีเขาไม่ได้พูดเป็นคำพูดแต่เขาเลือกที่จะนิ่งมากกว่า มันก็คิดกลับกันนะว่าเออถ้าเลือกที่จะนิ่งใครจะรู้อะก็พูดมาเลยจบๆปัญหามันจะได้เคลียร์ๆใช่ไหม เพราะว่าตัวเขาเองอะ มันเหมือนแบบ เป็นคนคิดเยอะถ้าจะทำอะไร แล้ว Devil เป็นคนลึกลับ <laughs> เป็นคนลึกลับ เป็นคนที่มองเห็นอะไรแล้วมัน ไม่ได้ชัดเจนมากอะตัวเขาเองอะเป็นคนลึกลับคนหนึ่ง หรือเป็นคนเก็บความรู้สึกหรือซ่อนเงื่อนในความรู้สึกหรือทางวิญญาณเนี่ย ตัวเขาเองไม่ได้เปิดเผยนะ ไม่ได้เปิดเผยให้คุณได้รับทราบเลยว่าตัวเขาจริงๆแล้วเป็นยังไง นะ ตัวเขาเก็บซ่อนเก็บงำความรู้สึกตรงนี้ไว้ เพราะว่าตัวเขามีบางมุมหรือมีบางสิ่งอยากจะสะท้อนมุมแบบนี้ให้คุณได้รับทราบ แต่ตัวเขาไม่พูดแค่นั้น ตัวเขาไม่พูดตัวเขาไม่บอกตัวเขาก็ ยังอยากที่จะ เหมือนแบบ เก็บไว้อะลึกลับในที่นี้ก็หมายความว่าตัวเขามีงานที่มัน บางตัวถ้าเขาทำงานอยู่ในองค์กรราชการเนี่ยคนคนนี้นะ จะเป็นหน่วยแบบ ซิลหน่วยคอมมานโดหน่วยอะไร <laughs> ถ้าเป็นตำรวจหรือเป็นทหารก็เป็นคนทำงานในหน่วยปราบปรามไหมลึกลับอะไรแบบเนี้ยนะ เออ คือบางเรื่องนะเอาจริงๆอะ คุณไม่ควรที่จะรู้เรื่องของเขาที่มันเป็นเรื่องแย่ๆแค่นั้นเอง นะคะ แล้วตัวเขาเนี่ยคิดว่าคุณน่ะมันเป็นเหมือน สิ่งที่มันสวยงามสำหรับเขาแล้วก็ เขาไม่อยากให้คุณได้รับรู้เรื่องอะไรที่มันทำให้คุณมากระทบใจคุณมาก เพราะเขารู้ว่าคุณอะบอบบางแล้วก็ไม่ได้รับปัญหาอะไรได้เยอะแต่เขาไม่รู้หรอกว่าไอ้การที่เขาทำแบบเนี้ย การที่เขาทำแบบเนี้ยมันไม่ได้ ทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นเลยมันกลับกลายทำให้คุณอะกลับกลายเป็นคนเข้มแข็งมากขึ้น จากคนที่กลัวปัญหาต่างๆก็กลับกลายเป็นคนเข้มแข็งมากขึ้น นะ ถ้าพูดถึงมุมเจ้าชู้ก็มีนะคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์หรือเจ้าชู้ไหมก็มีมันก็มีแหละคุณก็เป็นเหมือนกันคุณกับเขามีเสน่ห์กันทั้งคู่ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่คุณกับเขามีเสน่ห์กันทั้งคู่มันก็เลยทำให้ มันมีคนเข้าหาคุณกับเขาค่อนข้างเยอะมันก็มีความหึงหวงกันบ้างแหละ แม้แต่การคบกันของคุณกับเขามันไม่ได้ชัดเจนหรือมันไม่ได้เปิดเผยอะ มันก็จะไปหึงหวงกันออกหน้าสื่อโซเชียลมันก็ไม่ใช่อะ <laughs> ใช่ไหม เออ บางครั้งก็ต้องเก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกกันไว้ถูกปะหึงกันแบบเงียบๆเออเหนื่อยเนาะพูดถึงเหนื่อยคู่ของคุณเนี่ยมันเหนื่อยเหมือนกันนะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นคู่รักสามีภรรยากันเนี่ยมีเรื่องไม่เข้าใจกันเนี่ย มันต้องหันหน้าคุยกันนะมันถึงจะดีนะจากในแรนดอมเนี่ย คุยกันดีกว่าค่ะถ้ามีเรื่องอะไรยิ่งถ้ามีลูกด้วยกันมีอะไรที่มีภาระหนี้สินร่วมกันอย่างเงี้ย คนเราเนะ่ะเวลามันแต่วินาทีมันเดินไปกันนะแรนดอมนี่มันคุยกันได้นะ เนี่ยบาดหมางใจกันในบางเรื่องหรือคำพูดของคนอื่นทำให้คุณกับเขานะค่อนข้างที่ จะไม่โอเคต่อกันหรอกแต่คุณเลือกที่จะ เฉยกับเขาแล้วเขาก็นิ่งเอาจริงๆเขาไม่ใช่มึนธรรมดานะเขาเป็นคนมึนมากเลย ไอ้เรื่องราวบางปัญหานะคุณไม่ได้สามารถรับรู้เลยนะเรื่องของเขาได้อะ นี่คือเรื่องจริง คุณไม่สามารถที่จะรู้เรื่องเขาได้เพราะเขาก็ไม่เปิดให้คุณรับรู้หรอกจ้ะ นะคะบางเรื่องบางมุมเขาก็ไม่เปิดให้คุณรับรู้ บางสิ่งบางอย่างเขาก็ไม่ได้เปิดให้คุณรับรู้ฉะนั้นแน่นอนค่ะไอ้บางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่ได้เปิดให้คุณรับรู้ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณนะอยากที่จะ เปิดใจ ให้เขา คือเปิดใจในที่หมายความว่าเออทำให้สุดไปเลย และไอ้สิ่งที่คุณทำแบบเนี้ยมันได้รู้ตัวเขาเองอะ เขาได้รู้ใจเขาว่าเขาควรที่จะทำยังไงกับคุณเพราะเขารู้สึกว่าเขาก็เหนื่อยนะกับสิ่งที่เขาเป็นแบบเนี้ย มันเหมือนมีความเหนื่อยอะมีพลังงานความเหนื่อยกับมีความท้อแท้จิตใจของตัวเขา เขารู้สึกไม่มีความสุขเนาะ รู้สึกว่าตัวเขาเองก็ไม่มีความสุขกับสิ่งที่เป็นหรือสิ่งที่เจออยู่ตรงนี้ มันเหมือนมีพลังงานว่างเปล่า มันมีพลังงานของความเงียบเหงา ความไม่ชัดเจนของตัวเอง หรือความไม่มีความสุขของเขาเกิดขึ้นกับตัวเขา เขาอยากเรียนรู้มันไปเรื่อยๆ อยากศึกษามันไปเรื่อยๆ แต่บางทีอะที่เขานิ่งเงียบเพราะว่าเขามีโอ้โหเยอะ สิ่งที่เขามันบอกคุณไม่ได้เนาะ เขารู้ว่าคุณเป็นคนอดทนมากกับความรักครั้งนี้คุณอดทนมาก คุณใช้ใจกับเขาแล้วคุณก็อดทนมากจริงเขายอมคุณนะจริงๆอะแต่เขาต้องเลือกที่จะนิ่งมากกว่าเพื่อให้โปรเจกต์หรืองานของเขาสำเร็จ เพราะถ้าพูดบอกกับคุณไปเนี่ย บางทีไม่ใช่ว่าคุณเป็นตัวขัดหรือว่าอะไรนะ บางเรื่องมันก็เป็นเรื่องที่จะเซอร์ไพรส์หรือเรื่องที่อยากจะพูดบอกตอนหลังเนาะ ต่อให้คุณจะนิ่งหรือเขาจะนิ่งเงียบหรือคุณไม่คุยกับเขาเดี๋ยวเขาก็คุยกับคุณเอง คนคนนี้เนี่ยเขาจะเข้ามาคุยกับคุณเอง เพราะเขาเป็นคนไม่ได้คิดอะไร เขาจะคิดถึงเรื่องงานแต่เรื่องคุณเนี่ยเขาแทบจะไม่คิดอะไรเพราะคุณไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้ ไม่ได้เหมือนเขา ถามว่าเขาเจ้าชู้ไหมมันผ่านมาแล้วการเจ้าชู้เนาะแต่เขาเป็นคนที่คิดเยอะ เรื่องงานแต่เรื่องกับคุณน่ะเขาแทบสบายใจ เพราะว่าเขารู้ว่าคุณน่ะ ก็เป็นคนที่มีศักยภาพคนหนึ่ง แล้วคุณก็เป็นคนอารมณ์ร้อน เป็นคนพูดตรง ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่คุณเป็นคนพูดตรงอะถ้าเขาจะมาพูดเลยมันก็เดี๋ยวก็จะปะทะกันปะทุกันไปใหญ่ นะคะ นิ่งเงียบเพราะว่าดูเชิงคุณด้วย แล้วก็ ไม่อยากที่จะปะทะกับคุณเพราะคุณเป็นคนพูดตรง อารมณ์ร้อน คิดเยอะ คิดสะระตะไปเรื่อย ส่วนตัวเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบจอยๆใช่ไหม <laughs> เนี่ยคือ random ของคนกับเขานะ Justice เป็นคนตรงทั้งคู่ค่ะ เขาต้องเป็น ถ้าคุณเป็นลม เขาเป็นไฟเนี่ย เขาก็ต้องตัวเขาเองอะเป็นคนคิดได้นะ คิดได้อยู่หลายมุมมอง แต่เขาจะปฏิบัติหรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่ง คือเขาต้องนิ่งค่ะ ไม่งั้นโปรเจกต์เขาจะไม่สำเร็จ ถ้าเขาติดตามนายหรือเขาทำกับนายเขาต้องใช้ใจ ใช้ความละเอียดละออคุยกับคุณหรือพยุงความรักของคุณกับเขาไว้ เขารู้ว่าเขามันเป็นตัวปัญหาทางด้านความรู้สึกของคุณ แต่เขาก็เลือกที่จะนิ่งเงียบ เพราะเขารู้สึกว่าการนิ่งเงียบมันคือโจทย์ที่ดีที่สุดกับเขา แต่สำหรับคุณมันไม่ใช่ คุณอยากให้เขามาเคลียร์มาพูดให้เจรจาไปเลย win-win fair ไปเลย จะเอายังไงก็ว่ากันเลย อย่ามานิ่งเงียบเงี้ยฉันไม่ชอบอะไรแบบนี้ เออ นี่คือตัวคุณค่ะที่คุณไม่ได้ชอบพฤติกรรมหรือนิสัยของเขา ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่คุณไม่ได้ชอบ คุณอยากให้เขาเปิดเผยใจ เขาก็กำลังตั้งรับ ครั้งนี้ว่าจะต้องทำยังไงกับคุณเนาะ พลังงานเป็นพลังงานภาพรวมของคุณและเขานะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะ มันเป็นคือเขารู้สึกดีกับคุณ ถึงแม้ความสัมพันธ์มันยังไม่ชัดเจน แต่เขาก็รู้ว่าตัวคุณอะก็คือคนที่ใช่สำหรับเขานั่นแหละ แต่ที่เขานิ่งเงียบเขามีเรื่องบางเรื่องหรือมุมบางมุมที่เขาอยากยังพูดกับคุณไม่ได้ หรือไม่สามารถพูดกับคุณได้ เขารอแค่จังหวะให้งานเสร็จให้โปรเจกต์เสร็จทุกอย่าง เขาเลือกที่จะผิดใจกับคุณ เพราะว่าเขารู้ว่า คุณก็ไม่ไปไหนจากเขาอยู่แล้ว คุณอะเป็นแรงบันดาลใจหรือเป็น The Sun น่ะก็คือสิ่งที่ safe zone ให้กับเขาและสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขานั่นแหละ น่าเขาก็มีแผนการที่จะเดินหน้าเดินมาหาคุณนี่แหละ หรืออยากที่จะมาหาเนี่ยรอจังหวะก่อนเนาะ ถามว่ามีเล่ห์เหลี่ยมไหมเขาไม่ได้มีเล่ห์เหลี่ยมอะไรหรอกเนาะคนคนนี้ไม่ได้แต่แค่มีอีโก้หรือมีกำแพงที่มันสูงหนาแค่นั้นเอง ฉะนั้นก็รอเนาะ เขาก็เครียดนะ ถ้าเขาไม่ได้เจอคุณเขาก็รอจังหวะแค่นั้นเองค่ะ ที่จะมาเจอคุณ วันนี้เป็นพลังงานภาพรวมของคุณนะคะ กับเขาใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง 7 วันละ 12 ราศีค่ะ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ ขอให้ทุกท่าน happy ค่ะ สุขสมหวังค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ love you ทุกคนเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ